สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ค่ะอยู่กับช่องจีน่าเจค่ะแล้ววันนี้ค่ะจีน่าก็จะมาทำการ paint เจ้าจิ้งจอกมาตัวนี้นะคะจีน่ายังมีอีกหลายตัวเลยนะนี่มีทั้งยูนิคอร์นและก็น้องกวางนะคะ แต่ว่าตอนนี้จีน่าจะมา paint สำหรับคลิปนี้นะคะจีน่าจะมา paint เจ้าจิ้งจอกก่อนเพราะว่า paint อีก2-3ตัวนี่เดี๋ยวมันจะคลิปนานนะคะ ก็เดี๋ยวเราไม่รอช้านะคะ เราไปดูอุปกรณ์กันเลยว่าต้องมีอะไรกันบ้างนะคะไปดูกันเลยโอเคค่ะ อุปกรณ์ที่จีจะใช้นะคะ ก็จะมีเป็นตัวที่เราจะระบายสีค่ะ สามารถระบายเป็นอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้จีน่าไปเจออันตัวนี้มาค่ะเป็นจิ้งจอกนะคะจีน่าก็เลยอยากระบายนะคะ ให้แบบเป็นสีน่ารักหน่อยเห็นว่าอันนี้มันคลาสสิกไปนะคะ แล้วก็เราก็จะใช้พู่กันนะคะ นี่สำคัญมากนะคะ อันนี้จีน่าใช้เป็นไซส์6นะคะ หรือว่าเบอร์6นั่นเองนะคะ นี่ก็ทำการ เอาออกมานะคะ แล้วก็มีน้ำนะคะ ไว้ล้างพู่กัน แล้วก็มีสีอะคริลิกค่ะ มีเป็นสี Golden Sun นะคะนี้เป็น สี นะคะนี้เป็นสีอะคริลิก Golden Sun นะคะ ก็ เป็นสีเหลืองๆหน่อยนะ แล้วก็มีเป็นสี Brush Pink นะคะ ก็เป็นสีอะคริลิกเหมือนกันนะคะ ก็เราจะใช้สองสีนี้ผสมกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเอากระดาษนะคะรองนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เลอะโต๊ะของเรานะคะค่ะตอนแรกนะคะก็คือเราต้องมาทำการคือ บีบสีนะคะลงไปที่กระดาษนะคะ เพราะว่าเราไม่มีจานไว้รองนะคะ บีบเอานิดหน่อยก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอเราต้องการเพิ่มเติมแล้วค่อยบีบใหม่นะคะ จีน่าอาจจะเอาสีชมพูแค่นิดเดียวพอนะ จีน่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไร แต่ว่าจีน่าก็คิดว่าสีต้องออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มมาทำการทาสีกันเลยนะคะ ก็จีน่าจะให้ทุกคนฟังเพลงไปนะคะ ระหว่างที่จีน่าทาสีนะคะ ก็มาเริ่มกันเลย ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะจีน่าก็ได้ทำการรอให้เจ้าจิ้งจอกจีน่ามันแห้งนะคะ ก็ จะบอกว่าแสงมัน ขอโทษนะคะ แสงมันสว่างไปก็ต้องขอโทษนะคะ ก็คือตอนนี้มือเลอะมาก ก็จะบอกว่าสีชมพูเนี่ยจีน่าไม่ได้ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวจีน่าทำการเก็บนะคะ เพราะว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรให้สีมันเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ มันช่วยให้ สีมันแบบ เข้มกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะคะ ก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยจะเก็บนะคะจีน่าขออนุญาตไป ล้างมือก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเจอกัน โอเคค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็ไปล้างมือมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นะคะจีน่าก็จะมาทำการกิน แซลมอนซาชิมิ เย้ เพราะว่าจีน่าเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นเหมือนแม่นะคะ ก็ เลยติดแซลมอนจากแม่มานะคะคน ข้าวมันเป็นสีม่วง น่ากินไหมล่ะ นี่ดูแซลมอน ดูแซลมอนสิ น่ากินเปล่า นี่เรามีน้ำจิ้มนะจ๊ะ นี่ พร้อมนะ one two three อร่อยมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับมาต่อที่สีกันเลยนะคะ เพราะว่าพักไว้นานแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลย ใช่ค่ะตอนนี้นะคะเพื่อนๆตอนนี้คิตตี้ก็เข้ามาอยู่ในสายของเรานะคะ ก็ตอนนี้เขาก็โทรมานะคะ
ไปติดตามคิตตี้ด้วย
คิด <laughs> ไปติดตามนางนะคะไหนตี้ไม่โชว์ตัวเองเลย นี่นะคะนางก็แอบอยู่ในโทรศัพท์นางนะคะ
นี่ดูนี่ทุกคน นี่ exclusive มากเลยนะ ที่ทุกคนได้ดูวิดีโอนี้ก่อนคิตตี้บล็อก ดู คิตตี้พาดำน้ำ
จีน่าพาทำสิ่งของศิลปะนะคะ
โอเคเดี๋ยวขอไปเล่นเฟซแป๊บเดี๋ยวกลับมา
โอเค โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะจีน่าก็ DIY เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะคือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ น่ารักไหม นี่ไปเจ้าจิ้งจอกน้อยนะคะ จีน่าทำหมดเลยนะ ก็อย่าลืมนะคะติดตามต่อไปนะคะ DIY นะคะสำหรับวันนี้จีน่าจะเจไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย โฟกัสก่อน บ๊ายบาย
My pleasure.